สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟนะครับ ตรงตรงเนี้ยมันจะเป็น West Station ครับ เป็นสถานีตะวันตกนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะเดินทางครับไปอีกเมืองนึงครับ อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง ประมาณใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ สถานี West ตรงเนี้ยครับ มันคนค่อนข้างน้อยนะครับ น้อยกว่าแบบตอนที่ขามาแล้วก็ที่เฉิงตูมากๆเลย แล้วเขาก็จะมีแบบที่นวดไว้ให้บริการแบบนี้ด้วยนะครับ ร้านอาหารก็จะมีอยู่ด้านบนครับ ถ้าแบบมีใครหิวนะครับ ตามสไตล์เหมือนเดิมโอ้แต่ที่นวดเยอะมากเลยอ่ะ มีสองฝั่งเลย เกตผมแบบต้องเดินไกลมากครับ อยู่ท้ายสุดเลยฮะ โอ้เหมือนตรงนี้เขามีโชว์เดี๋ยวผมเดินไปดูก่อน เขาน่าจะเป็นโชว์ของพนักงานรถไฟอะครับ แบบมีเต้นโชว์อะไรอย่างงี้ โอ้มาไม่ทัน วันนี้ผมจองเป็นรถไฟชั้นสองมานะครับ จะอยู่ในชานชาลาที่แปดนะครับ อยู่ท้ายนู่นท้ายสุดเลยครับ เนี่ยครับ ถึงแล้วครับผม นี่ฮาว ที่นั่งก็จะเป็นสามสองเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้เลย ถ้าข้างหน้าก็จะแบบมีจอให้ดูด้วย แล้วก็ข้างล่างก็มีแบบ power outlet ให้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะชาร์จแบตอะไรแบบนี้ จะเป็นเขาแบบ ที่นี่คือเมือง Xining ครับ อยู่ห่างจากหลานโจวในประมาณชั่วโมงนิดๆเองครับ นะครับ ผมก็นั่งรถไฟมานะฮะ แล้วก็ต่อบัสนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปเช็คอินที่โรงแรมนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเวลาเช็คอินของผมมันคือสองโมงใช่ไหม เอ่อ ตอนนี้มันประมาณเที่ยงกว่าๆครับ เดี๋ยวจะลองไปถามเขาดูก่อนว่าเราสามารถฝากกระเป๋าเขาไว้ได้ไหมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรทานนะครับ ที่นี่ผมมาที่เนี่ยเพราะว่าสตรีทฟู้ดเขาดังครับ สตรีทฟู้ดนะฮะ มันจะมีพวก เอ่อ ที่เป็นคล้ายๆแป้งๆซาลาเปาที่เขาเอาไปตบๆกับข้างในโอ่งนะครับ แล้วก็แบบอาหารมุสลิมที่นี่ก็แบบน่าสนใจนะฮะ แล้วก็มันจะคล้ายๆกับหลานโจวครับ ที่มีก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรแบบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็เช็คอินเรียบร้อยนะครับ ที่พักโอเคเลยครับ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยครับ วันนี้ผมนอนเป็น เอ่อ เป็นห้องรวมอะครับ เป็นโฮสเทลห้องรวมนะครับ แล้วก็ที่นี่เจอคนพูดภาษาอังกฤษได้บ้างแล้วนะครับ เขาก็แนะนำว่าเนี่ยถนนเส้นที่เราพักอยู่เนี่ยครับ มันมีแบบร้านอาหารแบบอร่อยๆเพียบเลยนะ ไปลองได้นะครับ แล้วตอนแรกที่เช็คอินนะครับ คือคนที่เนี่ยเขายังไม่รู้ว่าคนไทยอ่ะ ได้ฟรีวีซ่านะครับ เขาก็งงว่า เอ๊ะ ทำไม ทำไม you ไม่มีวีซ่าเข้ามาอะไรประมาณเนี้ย เขา เขาก็เปิดพาสปอร์ตหาแล้วมันหาไม่เจอ เพราะว่าถ้ามีวีซ่ามันก็ต้องมีแบบระบุวันที่เข้าออก แล้วก็มีแบบเป็นวีซ่าของเขาอะนะครับ คนที่นี่เขา friendly มากครับ แบบว่าเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยมีชาวต่างชาติมา มาที่เมืองเนี้ย พอเขาเจอแบบมีคนต่างชาติมา เขาก็แบบอยากเข้ามาให้ข้อมูลเวลาเราถามอะไรเงี้ย เขาก็รีบแบบ เอ่อ เปิดแอปช่วยแปลภาษากันคุยกันอะไรเงี้ย ให้ แล้วคือตอนที่ผมมาตอนแรกอะผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ คือพอมาถึงสถา สถานีรถไฟที่เนี่ย ผมก็เดินๆใช่ไหม แล้วผมกำลังจะแบบจะหยิบกล้องมาถ่ายนี่แหละ แล้วก็มีแบบมีน้าคนหนึ่งเขาเดินเข้ามาทัก เขาบอกเขาเป็น local guide นะครับ เขา เขาพูดอังกฤษได้นะครับ ก็เลยสื่อสารกันรู้เรื่องอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าเนี่ยเขายังไม่เคยเจอคนไทยเลย เขาก็รีบแบบมาให้ข้อมูลนะครับว่า เออ ที่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันมีที่เที่ยวอะไรบ้างที่แบบอยากแนะนำให้ ให้ ให้ผมไปเที่ยวนะครับ แล้วก็ของเขาเองอ่ะเขาก็มีขายทัวร์ด้วยอะไรประมาณเนี้ย บอกว่า you สามารถ take tour มีแบบ one day tour หรือว่า two day trip อะไรอย่างเงี้ย นะครับ คือผมเดินมาครับ มันจะมีร้านอาหารที่แบบใหญ่ๆด้วยเล็กๆด้วยอะไรเงี้ย แต่แบบเดี๋ยวผมจะลองร้านที่แบบเป็นร้านเล็กๆดูนะครับ นี่เขามองออกมา เดี๋ยวผมลองร้านนี้ดีกว่า เออ ราคาไม่แรงด้วย เดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ อืม เรียบร้อยนะครับ ผมสั่งเป็น ก๋วยเตี๋ยวไส้แกะครับ จะลองดูไม่เคยกินไส้แกะเหมือนกัน เนี่ยเขาก็จะ แล้วก็ ผมสั่งไส้แกะมาเพิ่มด้วยนะครับ ไส้แกะมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยนี่คือไส้แกะนะครับ แล้วเขาจะให้เหมือน อันนี้มันน่าจะเป็นมันๆนะครับ แต่มันร้อนนะ ซอสที่ให้มาเขาจะเป็นแบบมีกลิ่นเผ็ดๆหน่อยครับ เป็นซอสพริกอย่างเงี้ย แต่ลองมาชิมดูนะ อืม อร่อย อร่อยครับ มันจะแบบข้างในมันจะมันๆอยู่ มันๆหน่อยๆครับ แต่กลิ่นมันจะคล้ายๆไส้อั่วบ้านเราอยู่นะครับ ไส้แกะที่เขาให้มาครับ เขาแบบเหมือนเขาเอาไปทอดให้มันเกรียมๆมันกรอบๆอ่ะ มันจะมีด้านหนึ่งที่กรอบอะครับ กินไปแล้วแบบ อืม ฟินมาก ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตะกี้ ตอนไปจ่ายเงินนะครับ คนขายเขาก็ถามว่า เขา เขาเห็นผมเอากล้องมาถ่ายไง เขาก็ถามว่าแบบ YouTube เหรอ เขาบอกใช่ใช่ใช่ครับ แล้วผมก็บอกว่าเนี่ยผมเป็น ผมเป็นคนไทยอะไรเงี้ย เขาก็แบบเออดู happy นะครับ ดูยิ้มแย้ม แล้วคือตรงที่ผมอยู่ตรงเนี้ยมันมีหลายอย่างนะ แบบคือมีครบอะ มีสถานีตำรวจนะครับ มีร้านค้า มีร้านอาหาร มีโรงเรียน โรงเรียนก็อยู่ตรงนี้ด้วยครับ อย่างเห็นข้างหลังเนี่ยจะเห็นแบบเด็กนักเรียนเดินกันเต็มเลย เดี๋ยวผม จะไปหากาแฟกินครับ ผมสั่งมาเป็น เอ่อ เขาบอกมันเป็นลาเต้มะพร้าวครับ คือ เขาเหมือนกับว่า อันเนี้ยมันเป็นเมนูแบบ signature ของเขาอะ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่สวนสาธารณะนะครับ แถวที่พักนะครับ เวลาประมาณหกโมงแล้วนะครับผม บรรยากาศดีมากนะ ข้างหลังผมจะเป็นภูเขานะครับ ถ้ามองไปไกลๆเนี่ย พระอาทิตย์ตกช้านะครับ ขนาดนี้หกโมงยังสว่างยังอากาศยังแบบมีแดดร้อนๆอยู่เลยครับ ทั้งๆที่ตรงเนี้ยมันเป็นเมืองหนาวนะ แต่ว่าพอมันมีแดดแล้วอะ อากาศมันค่อนข้างร้อนเลยนะฮะ ในช่วงเย็นๆแบบเนี้ย คนที่นี่เขาก็จะมีกิจกรรมทำนะครับ อย่างเนี่ยข้างหลังผมเนี่ย เขาก็จะมีแบบเหมือนมานั่งเล่นหมากรุกเล่นอะไรกันนะครับ พ่อลูกนะฮะ แล้วก็เอ่อบางคนก็จะแบบจูงน้องหมานะครับ ออกมาเดินเล่นนะครับ ต้นไม้ใน park นี้สวยมากครับ ด้วยความที่มันเป็นเมืองหนาวอะเนาะ ก็เนี่ยจะเป็นแบบต้นสนแบบเนี้ยครับ คือตะเกียครับที่นั่งอยู่ที่โฮสเทลอะครับ ก็เอ่อมีนักท่องเที่ยวครับ ผมไม่แน่ใจเขาเป็นคนประเทศอะไร แต่คิดว่าเป็นคนยุโรปครับ เขาพูดแมนดารินได้ พูดภาษาอังกฤษได้ ก็เลยคุยกับเขา เขาก็ทำ plan คล้ายๆกับผมอะครับ ก็คือว่า เอ่อ เดินทางออกทางตะวันตกนะครับ ของเมืองจีนนี่แหละนะครับ ก็เลยได้ get idea จากเขามานะครับ ว่าเราต้องเดินไปทางจุดไหนต่อบ้างนะครับ มันถึงจะแบบสะดวก เพราะว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยบางในบางเมืองอะครับ เขาในในบางจุดของเมืองเนี่ย เขาจะไม่อนุญาตให้ให้ชาวต่างชาติอะเข้าไปพักนะครับ แล้วก็พี่เจ้าของโฮสเทลที่เนี่ยน่ารักมากครับ คือเขาใจดีอะครับ คือเขาเห็นผมนั่งทำงานอยู่ในโฮสเทลใช่ไหม ผมก็นั่งก๊อกๆแก๊กๆไป พี่เขาก็พยายามมาคุยด้วยครับว่า เฮ้ย เรามีแบบ เอ่อ แถวเนี้ยมันมีทัวร์มีอะไรนะ you ถ้าเกิด you อยากไปทัวร์ที่นี่มันก็มีเหมือนกัน แบบ you สามารถจอยทัวร์กันได้นะครับ ถ้าจองออนไลน์ก็ได้เหมือนกัน แต่เขาบอกว่าก็ให้ระวังอะครับว่าถ้าเกิดมันเป็นทัวร์ที่ราคาถูกเกินไปเนี่ย มันก็อาจจะไม่ดีก็ได้ เขาก็บอกว่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เขาอยู่ดีๆเขาก็ก็ชวนคุยไปชวนชวนคุยมา แล้วแกก็บอกว่า เอ่อ เดี๋ยวเย็นเนี่ย เดี๋ยวจะจัดปาร์ตี้เป็นแบบปาร์ตี้หม้อไฟนะครับ อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวหกโมงครึ่งนะเขานัดกัน เดี๋ยวก็จะไปร่วมไปจอยกับเขานะครับ แล้วคือพอเราเป็นต่างชาติมาที่เนี่ยครับ ทุกคนก็จะแบบว่าสงสัยว่า เฮ้ย เป็นใครวะเนี่ย มา มา มาทำอะไรแถวนี้อะไรประมาณเนี้ย เดินไปถนนเขาก็จะมอง เดี๋ยวผมจะเดินเข้าทางด้านหลังของโฮสเทลนะครับ คือตรงเนี้ยมันเป็นตึกที่คนเขาอยู่อาศัยจริงๆเลยอะครับ ก็จะมีแบบเนี่ยเขามาขาย ข้างหลังจะเป็นแบบที่ขายถั่วขายอะไรแบบเนี้ย นี่ฮาว แล้วก็มีแบบคุณป้ามานั่งนะครับ อันนี้คือแบบเนี่ยที่พักคนจริงๆเลยนะฮะ เขาก็จะมีแบบเครื่องออกกำลังกายไว้ด้วยนะครับ เนี่ยมันก็เหมือนบ้านเราอะนะครับ ตามตึกตามอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นแบบนี้เลย ถ้าด้านหน้าโฮสเทลมันก็จะเป็นแบบร้านอาหารหมดเลยครับ เนี่ยอย่างตรงเนี้ยก็คือด้านหลังของร้านอาหารนะ มันจะได้กลิ่นแบบเหมือนกลิ่นพริกของเขาอะครับ อันนี้คือป้ายโฮสเทลนะครับ นี่ป้ายโฮสเทล ถ้าใครมาแถวนี้นะแนะนำเลย เขา friendly มาก แล้วราคามันไม่แพงอะ เป็นแบบโฮสเทล ถ้าเกิดเป็นห้องรวมมัน มันถูกมากนะครับ ห้องรวมอะ ตก สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วคนที่นี่แบบค่อนข้างโอเคเลย เนี่ยนะ เข้ามาที่โฮสเทลแล้ว เขาจะมีนัดกันตอน หกโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ตรงเนี้ยมันจะเป็น Public Area จะมีเปียโนด้วยครับ แล้วก็ชั้นสองนะครับ จะมีที่ซักผ้าครับ เขาก็จะมีเครื่องซักผ้าให้ เครื่องอบผ้าให้ แบบนี้เลย แต่ว่าด้านหลังด้านข้างบนชั้นสามอะมันมี มีราวตากผ้านะครับ เนี่ยผมว่าที่นี่ดีมากเลย แบบมีที่อบผ้าเครื่องซักผ้าให้หมดเลยครับ แล้วคือห้องเขาก็ค่อนข้างสะอาดนะครับ แบบทุกคนดูแลรักษาความสะอาดกันหมดเลย นี่นะครับ ตอนนี้เรามากับคนที่โฮสเทลนะครับ เขาพาเดี๋ยวจะมีปาร์ตี้ hot pot นะครับ แล้วก็เลยมาซื้อของกันนะครับ เนี่ยเขาก็แบก แบกหม้อกลับโฮสเทลนะฮะ สุดยอดไปเลย หม้อไฟมาเสิร์ฟแล้วครับ
不是吗？应该是那就把你们放心。
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่คุมบุม Monastery นะครับ ที่วัดตรงนี้นะครับ ตั้งอยู่ห่างจากเมือง Xining นะครับ ประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ ใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ นะฮะ พอดีเมื่อวานนะครับ คุยกันที่โฮสเทล แล้วก็ เอ่อ ชวนกันเหมารถกันมานะครับ มี
啊，所以
啊，你也去重庆，我看到了。
对对对对，
你有没有在重庆迷路？
迷路。
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังจะไปซื้อ ticket เข้าอยู่นะครับ เหมือนตอนช่วงที่มาครับ มันเป็นช่วง high season ครับ ราคาตั๋วก็จะขึ้นกว่าปกตินิดหน่อยนะฮะ โอเคครับ ตาม my friend ไป โชคดีครับ เจอคนที่พูดอังกฤษได้ แล้วก็พูดจีนได้ด้วย สำหรับค่าตั๋วนะครับ ตอนเนี้ยมันเป็นช่วงพีค ปกติแล้วมันจะ สี่สิบ แต่ว่าตอนเนี้ยจะขึ้นเป็น เจ็ดสิบ หยวนครับ สำหรับน่าจะเป็นช่วงเดือนนี้แหละ เดือนสี่อะนะครับ ถึงเดือน ผมไม่แน่ใจถึงเดือนไหนนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนปรอยๆครับ ตอนนี้ฝนเริ่มซาแล้วครับ แล้วก็เพื่อนๆด้านหลังนะครับ ก็ ตะกี้ผมถามว่าอันนี้มันใช่ต้นซากุระหรือเปล่า เพราะว่ามันสีมันแบบชมพูชมพู เขาก็แบบลองมันมีแอป search ดูครับว่ามันคือต้นอะไร ก็เลยแบบแปลกันใหญ่เลย ที่นี่นะครับ หลายที่เขา ห้ามถ่ายรูปนะครับผม ยิ่งด้านในเนี่ยเขาห้ามเลยครับ เขาก็มีจะมีป้ายนะครับ บอกว่า เอ่อ ตรงไหนห้ามถ่ายนะครับ แล้วก็บางที่ก็ เข้าไม่ได้ครับ จะเข้าได้แต่สตาฟนะครับ วันนี้จะถ่ายให้ดูได้น้อยนะครับ เพราะว่าฝนตก กล้อง กล้องตัวนี้มันกันฝนไม่ได้ มันกันน้ำไม่ได้ครับ ก็เลย ต้องระวังมากนิดนึง ในหลายๆที่นะครับ ตรงนี้แทบจะไม่ให้ถ่ายเลยนะครับ ข้างในนะครับ นี่ครับ เจอรถกำลังไฟกันอยู่ครับ ครับ เราเจอรถสำล้อครับ อันนี้กำลังเข้าไปอีกจุดนะครับ ผมคิดว่าข้างในเขาก็ไม่ให้ถ่ายอีกเหมือนเดิมนะฮะ ที่นี่แต่ละจุดเขาจะแบบ เป็นชั้นเดียวครับ แล้วก็แยกแยกแยกกัน ชั้นสองชั้นอะไรเงี้ย จะไม่ได้แบบสร้างสูงนะครับ แต่เข้ามาแล้วที่นี่รู้สึกสงบมากนะครับ ไม่เหมือนกับ เอ่อ วัดที่อยู่ในเมืองอะครับ ตรงนี้คือคนที่เข้ามาเขาเข้ามาแบบมาเพลย์จริงๆนะครับ สำหรับใครนะครับที่แบบชอบงาน detail อะครับ แบบพวกรูปปั้น พวก เอ่อ งานจิตรกรรมนะครับ อะไรพวกเนี้ย นะครับ ผมแนะนำเลยว่ามานะครับ เพราะว่าด้านในเนี่ย โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นแบบพระพุทธรูปนะครับ หรือว่าเป็นเหมือนเป็นเทพเป็นอะไรทุกอย่างเลยอะนะครับ แล้วตะเกียที่ผมเข้าไปเขาจะมีเป็นเหมือน เป็นเหมือนผมไม่แน่ใจมันคือปราสาทหรือวัดนะครับ แต่ว่า detail แบบเป็นทองทั้งอันนะฮะ แล้วก็เขา ทำ detail ได้แบบอลังการมากๆ แล้วทุกอย่างมันจะมี มีเหมือนมี story หมดเลยฮะ นี่นะครับ แล้วเพื่อนในกลุ่มนะครับ ก็ชวนเดินขึ้นมาด้านบนนะฮะ มันจะเห็นแบบทั้งแอเรียนี้เลย สวยมาก เนี่ยนะครับ แล้วในวัดทิเบตแบบเนี้ย เขาก็จะมีวงล้อนะครับ แบบนี้เลย แพงที่นี่สวยมากครับ โซนนี้รู้สึกว่ามีคนเดินค่อนข้างเยอะเลยครับ มันเป็นแบบเหมือนด้านล่างนิดนึงอะอ๋อ ตรงนี้เหมือนแบบเริ่มมีทัวร์เข้ามานะครับ มันตอนนี้มันแบบสายๆแล้ว คนก็เริ่มแบบเข้ามากันมากขึ้นนะฮะ เนี่ยจะเห็นด้านหน้านะครับ เขาก็จะมาแบบมาเพลย์กันแบบว่าจริงจังนะครับ ตอนนี้เราใกล้จะออกจากตรงนี้กันแล้วนะครับ เพราะว่าชมกันครบนะฮะ ต้องขออภัยด้วยครับที่แบบถ่ายมาให้ได้แบบนิดเดียวนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วสถานที่อะครับเขาไม่ค่อยให้ถ่ายนะครับที่เนี้ย เอาเป็นว่าถ้าใครแบบชอบอะไรแบบเนี้ยสไตล์เนี้ยครับ ก็สามารถมาดูได้ด้วยตาตัวเองนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นด้านหน้านะครับของวัดที่เนี่ยนะครับ ที่เราเข้ามาตอนแรกเลยฮะ สวยมาก ด้านหน้าจะเป็นภูเขาครับ ก็มีเหมือนแบบอะไรอยู่ด้านบนด้วยนะ แต่เราไม่ได้ขึ้นไปนะครับ ด้านบนนู้นก็มีเหมือนแบบเหมือนปราสาทอยู่นะครับ ถ้ามองไกลๆนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะฮะ เป็นร้าน เอ่อ มีขายหลายอย่างครับ มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในนะครับว่าเป็นยังไง เนี่ยร้านเขาแบบจะเป็นแบบ local แบบนี้เลยนะฮะ ร้านจะเป็นแบบ local แบบนี้ เขามีแบบ อันนี้น่าจะเป็นแบบเตาของเขาครับ เอาไว้อุ่นชานะครับ เวลาเรานั่งเนี่ยเขาก็จะเอาชามาเสิร์ฟ อ๋อเนี่ยครับ บะหมี่เขาจะเสิร์ฟให้ร้อนๆแบบนี้เลยนะฮะ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาหกโมงแล้วครับ ผมออกมาเดินเล่นนะครับ ที่ เอ่อ ตรงเนี้ยมันจะเป็น park ใจกลางเมืองครับ ถ้าเห็นด้านหลังเนี่ยครับ ไกลๆก็จะเป็นภูเขานะครับผม แล้วก็ด้านหน้าผมเนี่ย เดี๋ยวจะเดินพาไปให้ดูครับ มันจะเป็น เป็น เป็นคลองกลางเมืองครับ คลองที่ตัดผ่านเมืองเนี่ยครับ ตะกี้ที่นัดกันที่โฮสเทลครับ ก็เขาบอกว่าที่เนี่ยมันมีเอ่อ night market นะครับ แต่ว่าจะเปิดตอนทุ่มครึ่งครับ ผมก็เลยขอเขาออกมาถ่ายรูปเล่นก่อนนะครับ ก็เนี่ยฮะมาเดินเล่นตรงคลองกลางเมืองนะครับ คือที่เนี่ยผมสังเกตหลายจุดแล้วครับ เหมือนกับเขาอะใช้วัสดุที่ไม่ค่อยได้คุณภาพมาสร้างพวกทางเท้าอะไรแบบเนี้ย มันคล้ายๆบ้านเราเลยแหละ คือบางบางอย่างอะหน้าตามันดูแบบเป็นของใหม่นะครับ แต่ว่ามันมันแตกหักมันเสียหายไปแล้วอะครับ แบบเป็น food delivery ของที่นี่นะครับ ที่นี่เขาส่งกันเร็วมากนะ ตอนที่ผมอยู่เฉิงตูอะครับ คือผมนั่งกินข้าวอยู่เงี้ย คือเขาไปรับออเดอร์นี้ส่งเสร็จมารับอีกออเดอร์หนึ่งต่ออะไรเงี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่สั่ง delivery เยอะ แล้วก็คนที่ขับรถเยอะด้วยนะครับ ก็เลยเขาสามารถทำรอบได้เยอะมากๆ เนี่ยด้านหลังผมก็จะเป็นแบบ farmer มาขายผลไม้แบบนี้เลยนะครับ เปิดท้ายเลย แล้วก็ย่านเนี่ยก็จะเป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านหน่อยครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตึกเนี่ยด้านหลังตรงนู้นเนี่ยก็จะเป็นแบบน่าจะเป็นเป็นเอ่อออฟฟิศเป็นอะไรอะ sorry ตรงนี้อะเป็นโซนร้านขายของนะครับ พอออกมาชนบทอะครับ ผมรู้สึกว่าคนแถวเนี้ยครับเขา friendly มากขึ้น เหมือนกับเขาเอ็นดูชาวต่างชาติอะครับ ร้านขายผลไม้แบบ local นะครับ แต่ที่เนี่ยเขาไม่ค่อยปักราคา ผมก็ไม่รู้ว่าเขาขายยังไง อันนี้แบบเป็นร้านขายเนื้อ ก็จะมีแบบหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ลองเข้าไปดูของในมินิมาร์ทดีกว่าครับว่าที่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง นี้จะเป็นแบบไอติมนะครับ ก็ราคาประมาณนี้ครับ โอ้โฮ เขาวางของกันเยอะมาก อ๋อ นี่เป็นโซนถั่วนะครับ ด้วยความที่ที่นี่แบบมีมุสลิมเยอะ อะไรเงี้ย ราคาแอบแรงอยู่นะ อ๋อ เขาขาย อ๋อ มันเป็นชั่งกิโลนะครับ เนี่ย ห้าร้อย กรัม ยี่สิบสาม อ๋อ ที่นี่จะเป็นร้านชั่งกิโลครับ อันนี้เอาไปใส่กินกับข้าวได้นะครับ แล้วก็เนี่ยจะเป็นพวกช็อกโกแลตขนมหวานนะครับ สิบเก้าจุดแปด ต่อ ห้าร้อย กรัมนะครับ แต่ร้านอย่างเงี้ยขายดีผมสังเกตหลายร้านแล้ว เนี่ยตรงนี้ก็จะแบบ อย่างอันนี้เป็นเนื้อครับ เนื้อหมักนะครับ เนื้อเหมือนเนื้อแดดเดียวอะนะครับ ยี่สิบสองจุดแปด หยวนนะครับ ต่อ ห้าร้อย กรัม ก็ประมาณโลละ เอ่อ สองร้อย กว่าบาท แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบพวกมาม่า นี่ อืม นี่ครับ มีโกเร็งจากอินโดนะครับ สองจุดสอง หยวน สิบ บาท อันนี้เป็น ทำไมมัน มันคือ มันคือหมี่เผ็ดใช่ไหมครับ เนี่ย ราคาแบบดีมาก อ๋อ อันนี้จะเป็นแบบของ original เกาหลีนะครับ ก็จะแรงหน่อย ไส้กรอกอะไรแบบเนี้ยครับ ก็ ยี่สิบเก้าจุดแปด ต่อ ห้าร้อย กรัมนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นแบบขนมปังนะครับ เดี๋ยวผมต้องหาแบบของติดไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะนั่งรถไฟไกลนะครับ เนี่ยเป็นแบบพวกคล้ายๆเค้กกล้วยหอมอะไรเงี้ย สิบสามจุดแปด นะครับ โซนนี้ต่อ ห้าร้อย กรัม อันนี้มันเหมือนโตเกียวบานาน่าเลยครับ จะซื้อไปลอง นี่ครับ สิบเก้าจุดสาม นะครับ ต่อ ห้าร้อย กรัม โซนนี้ก็จะเป็นขนม ขนมถุงๆนะครับ เนี่ยเลรสมะนาวนะครับ หก ห้าจุดเก้า หยวน มีรสแตงกวาด้วยครับ ตรงนี้จะเป็นแบบพวกน้ำ น่าจะคล้ายๆน้ำ infuse ครับ เดี๋ยวผมจะซื้อไปลองดู เนี่ยมีแอปเปิลเขียว มีพีช มีเลมอนนะครับ และอันนี้คืออะไรครับ เป็น เป็น black water น้ำมันดำๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง black water กันนะครับ มันไม่รู้คืออะไรเนี่ย มันเป็นน้ำสีดำๆเลยนะครับ ขวดนี้ประมาณ สองจุดเก้า หยวนครับ เขาบอกว่ามันเป็น blueberry fruit นะครับ flavor beverage ตอนแรกจะซื้อน้ำ infuse แต่ว่าเห็นอันนี้น่าสนใจดี บลูเบอร์รี่อะครับ แต่ว่าเขาน่าจะใส่กลิ่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นแบบซูเปอร์มาร์เก็ตแบบ local เลย เข้าไปดูดีไหมอะ เขาจะงงไหมว่าเราเข้ามาทำไม แต่ลองเข้าไปดูครับว่าเขามีอะไรบ้าง เก๋ากี้ครับ โกจิเบอร์รี่ อ๋อ แล้วก็เป็นพวกชา นี่ฮาว อ๋อ เขาจะขายเป็นแบบพวก พวกชา พวก herb อะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะเป็นแบบของแห้งนะครับ เนี่ยมันคืออะไรไม่รู้อะ อ๋อ น่าจะเป็นเนื้อ เนื้ออบแห้งอะไรเงี้ยครับ
微信收款二十二元。
มั้งนะ มีแบบพวกเหล้าโบราณด้วย เป็นแบบเหล้าจีนนะครับ หกสิบห้า หยวน สามสิบ หยวน สิบสอง หยวน เจ็ด หยวนก็มีบ้าถูกไป น่าจะเหมือนเหล้าขาวอะครับ แบบชากุหลาบ แต่ข้างๆมันคืออะไรไม่รู้อะ ลูกเดือยมั้งครับ เนี่ยครับ เนี่ยข้างบนก็น่าจะเป็นพวกชาด้วยครับ ราคาก็จะมีแบบ แปดร้อย หยวน แต่ผมไม่รู้ว่าน่าจะเป็น หนึ่ง กิโลอะครับ เนี่ยก็จะเป็นชา มีโสม มีราก ชานะครับ แล้วก็เนี่ยเต็มไปหมดเลย ผมก็ยัง อืม กลิ่นมันเหมือนแบบ กลิ่นมันเหมือนไอ้นี่เลยครับ กลิ่นมันเหมือน herb น้ำซุปที่เราแบบทานกันนะครับ ข้างๆ ข้างซ้ายผมนี่เขากำลังแบบปิ้งเนื้ออะไรกันอยู่แบบน่าอร่อยมาก พุดเดิ้ลครับ พุดเดิ้ล เฮ้ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกเต็มที่แล้วนะครับ เห็นแบบตึกตรงนั้นแบบแสงกระทบสวยมาก Night Market นะครับผม วันนี้มีสมาชิกมาเพิ่มนะครับที่โฮสเทล เรามาโผล่กันที่ เอ่อ food court นะครับ พอดีเมื่อกี้ night market มันไม่ค่อยมีอะไรเลย ก็เลยแบบมาเดิน food court เนี่ยเขาจะมีแบบเป็นคล้ายๆกับที่เฉิงตู อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้ออีกแล้วนะครับผม อันนี้เป็นแบบพวกหมี่ผัด ก๋วยเตี๋ยวผัด โอ้นี่เขาทำเส้นสดเลยน่าสนใจ แล้วก็มีแบบเกี๊ยวนะครับ อันนั้นคืออะไรไม่รู้ครับ แต่ว่าเกี๊ยว เกี๊ยวแผ่ๆเมื่อวานผมลองกินแล้ว มันเหมือนแบบแป้งที่เขา ที่เขาแบบทอดอะครับ ตอนนี้สั่งข้าวเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าผมอะจะสั่งข้าวผัดที่เป็นแบบ อันเนี้ย อันเนี้ยนะครับ แต่ว่าเหมือนจะสื่อสารกันผิดพลาดครับ เขาก็เลยแบบผัดเป็นเส้นมาให้ เนี่ยครับ เนี่ยเขากำลังผัดเส้นให้อยู่ แต่มันน่ากินนะ มันเหมือนแบบผัดกระทะร้อนอะครับ น่ากิน น่ากิน เนี่ยเขาจะใส่แบบ โอ้ มีถั่วงอก มีอะไรด้วย ร้อนๆเลยอร่อยมาก อากาศหนาวๆแบบนี้ I said it very hot.
Oh, you said it in Thai as well.
Yeah.
<laughs>
ตอนนี้ก็มาลองโยเกิร์ตนะครับ เจ้าดังของที่นี่นะฮะ
现在就点吃吧。You guys want to just eat straight away, yeah?
可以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 ，
或者我们走路回吃，对对。
坐里面吃是吧？
没有没有没有，边走，对对对对对，
哦，可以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 。
是的。
He was able to send it to me, so that's
Uh, it's just a highway.
Oh, it's highway.
and
<laughs>
the, the, the lights on the other side.
Yeah,
This is a highway
there's a highway.
that goes up.
The blue blue line.
Or a, or a road.
เออ
We gotta go around that way. See the lights.
But but you know the the light
The mount,
chain on
the mountains.
on the on top of the hill, is that a highway?
Yeah. No, no, no. That's a road.
That's that's something else.
That's a path to walk up. It's like a mountain.
It's a path. It's
Yeah, yeah.
Oh, it's mountain.
it's like a viewpoint, right?
Yeah, yeah.
นี่ครับ ตอนกลางคืนถนนที่จีนเขาจะแบบเปิดไฟแบบนี้นะครับ ตรงสี่แยก กันการเกิดอุบัติเหตุนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ดาเลนจะย้ายเมืองแล้วฮะแต่ผมมาอยู่นี่ต่อนะครับ Yeah, you wanna say goodbye to
Yes, yes. It's been good here with O.
Oh yeah yeah
Uh, I've been helping him out with translations here in, um, where are we? Qinghai, China, or Xining, China.
yeah
He's gonna go to the lake tomorrow, but I'm gonna continue my journey to Gansu. Gonna go to the desert. But um, it's been a great time, so thank you all.
yeah
And
Alright, maybe see you somewhere.
yeah, maybe see you on the road.
Alright, thank you so much. You translate me like yeah, thank you so much.
Okay, okay. Bye. <laughs> Yeah, yeah. No problem.
Alright, alright.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <laughs>
<laughs>